พี่น้องป้องไปพี่น้องป้องโกกเอ้ยมาบัดนี้ อาหารเที่ยง ปลาหมึกย่าง ปลาหมึกย่างราดน้ำจิ้มพี่น้อง ใส่แมนมือนี่แหละเนาะ จะว่ากินจะว่าอันไหนจะอันเฮ็ดอันใดจะอันหยังเป็นอันหยังพี่น้อง3 มื้อ 4 มื้อแล้ว แล้วผมมันไม่มีเวลาเขาเฮ็ดคลิป เมื่อยน้ำ ผมมีเวลาน้ำ กินแล้วแดดอ่อนหรือพากันไปตลาด ไปซื้อเนื้อมาเฮ็ดหมูกระทะ เลี้ยงส่งกันมื้อนี้มื้อสุดท้าย เข้าดาว มื้ออื่นก็แยกย้ายกันไปทำมาหากินแล้วญาติพี่น้องก็ได้ ฮ้อน โรงเรียนเขาเจ้ากะ มีงาน สังสรรค์รุ่น วิ่งนิมิมาราธอน แล้วก็สังสรรค์ลุงแล้วก็ สังสรรค์ลุงแล้วก็ รุ่นยายบุญก็บอกปรินพัน แล้วก็มีผ้าป่า คาดว่า หมูแดงก็สิเดึกดื่นพุ่นละย้ำไหนบุ มือไข่ ฮ้อน มันเวลาของเฮ็ดคลิปพี่น้อง พี่นี่ก็เป็นไข้บ้านเศร้า พี่รู้นี่ก็เป็นไข้บ้านเศร้า เบิดท้องตัวอิ่มละ ปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะยายบลกะ ทักทายสวัสดี FC อันเป็นที่เราได้คิดถึงสุปุสุคน แล้วก็ยายบลขออวยพรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อพี่น้อง นะคะสำหรับ ญาติพี่น้อง FC ของยายบลสุปุสุคน ในปีใหม่นี้นะคะก็ขออวยพร ให้ทุกคน นะคะเจอแต่สิ่งดีๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะบ่เจ็บบ่จนนะคะไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนแล้วก็สิ่งใดที่มันไม่ดีนะคะก็ให้พอผ่านพ้นไปกับปีเก่านะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามากับปีใหม่นะคะอันใดมันบ่ดีก็ปล่อยไปเด้อพี่น้องเด้อ ปีใหม่ก็ขอมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะขอให้มีความสุขทุกท่านทุกๆคนนะคะพี่น้องยายบลกับบ่มีหยังหลายนะคะก็ฝากขอบุญขอบคุณสุผู้สุคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ติดตามให้กำลังใจยายบลด้วยดีตลอดมานะคะยายบลขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อไปทางไหนมาทางไหน สังสรรค์กันปีใหม่หรือจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ สุขสุขคนเด้อนะคะ โชคดีตลอดปีตลอดไปจ้า บ๊ายบาย